สวัสดีค่ะพี่น้องคลิปนี้เนาะค่ะอ้อยจะพามาชมบ้านทรงจัวนะคะ พี่น้องค่ะอ้อยก็จะพามาชมนะคะ เพื่อเป็นแนวทางให้กับพี่น้องเนาะค่ะบ้านหลังนี้นะคะ พี่น้องมีความกว้างอยู่7 เมตรนะคะด้านหน้าเนาะค่ะเนาะไม่รวมหลังคาที่ยื่นออกมาเนาะค่ะเนาะหลังคาที่ยื่นออกมานะคะด้านข้างก็จะยื่นออกมาข้างละ1 เมตรเนาะค่ะพี่น้อง บ้านนี้ด้านข้างนะคะด้านข้างนี่จะมีความยาวอยู่ประมาณ18 เมตรนะคะความยาวของด้านข้างเนาะค่ะเนาะ อันนี้เสาทั้งเบิดนะคะเสาทั้งเบิดนี้มีประมาณ20กว่าต้นนะคะพี่น้อง เป็นทรงจัวเนาะค่ะเนาะบ้านหลังนี้ด้านนอกบ่ได้ติดฝาเนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นก็ได้ทาสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคลิปนี้อ้อยก็พามาชมนะคะเพื่อเป็นแนวทางให้กับพี่น้องเนาะค่ะเนาะเสาด้านหน้านะคะมีความสูงอยู่3 เมตรนะคะพี่น้องเสาด้านหน้าเนาะค่ะเสาตัวบ้านก็มีความสูงอยู่3 เมตรคือกันนะคะพี่น้อง จัวตรงกลางนี่ต่อขึ้นประมาณเมตร 30นะคะพี่น้องตรงกลางเนาะค่ะเนาะติดต่อขึ้นนะคะประมาณนี้นะบัดนี้โครงสร้าง หลังคานี่จะเป็นโครงสร้างไม้ทั้งหลังนะคะพี่น้องเพิ่นน่าจะบ่ได้ซื้อเนาะค่ะเนาะมานี่หลังคาที่ใส่มุ้งนี่จะเป็นสังกะสีนะคะพี่น้องอาจจะบ่แม่นสันไทยนะคะตรงนี้เนาะเป็นสังกะสีเนาะค่ะสีก็จะเป็นสีแบบที่พี่น้องเห็นอยู่นี่แหละค่ะเป็นสีออกโทนสีฟ้าตัดด้วยสีน้ำตาลนะคะพี่น้องด้านหน้าก็จะเป็นประตูไม้เนาะค่ะทางเข้าบ้านเนาะค่ะเนาะแล้วก็บริเวณด้านทั้งข้างทางหุ่นก็จะเป็น กระจกบานน่าจะเป็นบานสำเร็จนะคะเป็นบานเลื่อนนะคะพี่น้องนี่เนาะค่ะ ด้านใน ก็น่าจะมีอยู่ สองมีอยู่3ห้องนอนนะคะพี่น้องน่าจะมีอยู่3ห้องนอนเนาะค่ะเนาะนี่คือบริเวณด้านในบ้านนะคะ เพิ่นก็ปูกระเบื้องอิหยังเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะแต่ว่ายังไม่ได้ติดฝ้านะคะพี่น้อง ก็ยังไม่ทันได้ติดฝ้าเนาะค่ะเนาะน่าจะมีอยู่3ห้องนอนนะคะ1ห้องครัวแล้วก็1ห้องน้ำ1ห้องนั่งเล่นเนาะค่ะเนาะประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือบริเวณด้านในนะคะข้างบนก็จะเป็น สังกะสีแบบนี้นะคะโครงสร้างก็จะเป็นโครงสร้างไม้เนาะค่ะเนาะเพิ่นบ่ทันได้ติดฝ้านะคะพี่น้อง กระเบื้องก็เป็นขนาด40คูณ40นะคะขนาดของกระเบื้องเนาะค่ะเนาะเหตุใช้งบไปไม่เยอะนะคะเพราะว่า บ้านหลังนี้นะคะเพิ่นจะใส่เป็นโครงสร้าง ไม้นะคะพี่น้องเพิ่นน่าจะมีไม้เป็นของตัวเองแล้วนะคะสังกะสีนี่ก็น่าจะใส่งบซื้อบ่หลายนะคะแต่ด้านทั้งข้างก็มีกระจกอยู่มีหน้าต่างอยู่3บานนะคะพี่น้องตรงนี้เนาะค่ะเนาะเป็นหน้าต่างบ้านนะคะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งภาพรวมอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่น้อง เสานี่เป็นเสาหนาหาเด้อค่ะเด้อเป็นเสาปูนนะคะ เป็นโทนสีออกสีฟ้าเข้มนะคะแล้วก็ตัดด้วยสีน้ำตาลเนาะค่ะเนาะ ที่ใช้งบไม่เยอะก็เพราะว่า วัสดุเนาะค่ะเนาะวัสดุที่ใช้นะคะที่เป็นโครงสร้างของหลังคานี่ก็เป็นไม้ของตัวเองนะคะ พี่น้อง เป็นไม้ของเจ้าของ บ้านเพิ่นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สังกะสีนี่ก็น่าจะใส่งบซื้อบ่หลายนะคะ พี่น้องอ้อยก็บ่ได้ถามถึงว่างบนั้นงบนี้งบค่าเสาเท่าใดค่าสังกะสีเท่าใดเนาะค่ะอ้อยบ่ได้สอบถามถึงขนาดนั้นนะคะ ก็พามาดูนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะนอกคลิปนี้ สวยอยู่ค่ะ ถามว่าอาจจะถูกต้องตามหลักวิศวะบ่กะบ่ได้ถูกต้องตามหลักวิศวะนะคะ แต่ว่าก็สามารถอาศัยอยู่อาศัยได้นะคะ ในงบประมาณที่ประหยัดนะคะ พี่น้อง เนาะค่ะ สังกะสีกะ บ้านหลังนี้เนาะค่ะเจ้าของบ้านเพิ่นอาจจะยกโคกมุงหลังคาแล้วก็เฮ็ดไว้แต่โดนแล้วเนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นเพิ่งมาทาฉาบแล้วก็มาทาสีเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าก็บ่ทันได้ใส่หน้าต่างครบนะคะ พี่น้องทุกบ้านเนาะค่ะเนาะ พามาชมนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ พี่น้องอ้อยก็ต้องขอบคุณ เจ้าของบ้านนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องด้วยค่ะ ที่เขามาติดตามรับชมคลิปนะคะอ้อยก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นแนวทางให้กับพี่น้องได้เนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะจังไดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้อ้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ